มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
สวัสดีครับวันนี้เรา เป็นดักลูกปลาซิวกัน
ใช่มามา
มากับโตโต้คนเมียเยอะเหมือนเดิมครับ
น่ะ
ใส่ยักใส่ไปเลยใส่ไป
พอมา
ได้ได้ ลุย
โอ้กี่บาทแบบนี้ได้หรอโอ้สิบบาทมาได้เหรอ
เอาขวดน้ำมาตัดรูครับ มันคนบาร์เล่นคนเดียวเลย
อืม
เอาลำใส่ไป
ผมตรงแน่ใจตนใจเลย
นั่นแหละ
ฟังเองเลยนะป่าปั๊มนี่
อืมอืมแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวหลบตาลุยว่าเจ้า
ที่ว่าเล่วันนั้นเดี๋ยวโรยเต็มหมดในป่าปั๊มอ่ะ
อืม โควิดอยู่บ้านก็ไปไหนไม่ได้
อยู่บ้านเบื่อปากทางหรอก <laughs> เคยอยู่ปากทาง
คนเป็นโควิดอยู่ข้างบ้านแล้วครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการเลยวะ
ใส่ประมาณนี้
แล้วแต่อารมณ์ครับ
เดี๋ยว ไปชมกันตอนดัก ครับ เรามาเริ่มดักกันเลยครับ น้ำไม่เต็มก่อน ธงบราซิลครับ <laughs> ธงบราซิล จะอยู่ประมาณนี้ครับ ทำเหมือนเดิมครับใส่น้ำ ทำเหมือนปักเบ็ดเลยครับ ผม ถึงเวลาดู มีตัวครับ หาตัวไหม มีครับมี นี่ครับ ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ ต้องลงหน่อยนี้ครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ นี่ บอกแนวใหม่ครับ ก็ไม่เลวครับ มาดูคนตกเบ็ดตกเบ็ด
ไอ้จังนะว่างี้นะอยู่แบบโบตานุ่งจังนะ จ้า โอ้เป็นไรมึงเพิ่งวันได้ดู อยากตอกแล้ว
อันนี้ต้นกล้วยได้
อยากตอกนะได้หนู
มันอย่างน้อย
อืมอย่าช่วยอย่างตัวตัวช่วยช่วยพี่นะ
ไม่เด็กว่านี้ก็
ตาเลยนี่
ไม่หนามุดว่านี้
ปลาขาวอย่างนี้นะ
ปลาขาว
อืมได้รักบอกได้แล้วเต็มกัน
ชมมัน
คุยอย่างนี้ได้ขึ้นคอนี่ ก็ทำไม่ได้
ชมกันต่อ มันเยอะมาก ปลาซิวครับบ้วน
บอกอีกครั้งกับ ตานอกไม่ต้องถามกับเต็มบับบับ ตาในไม่รู้นะแต่ตานอกกันเจ๊กเจ๊ก
เอาลากมาลากมา ลากต้องเอามือปิดรู
อึ๊บ อึ๊บ
ธงเบ็ดปลาซิวครับ <laughs> หันรูก่อนหันรูรูอยู่แล้วนะ แข่งแข่งเอารูขึ้นบน
ลำได้เลยนี่สักหยอก
เดียงมาเดียง
จมได้เลยนะ อย่าไปเล็กในน้ำเดี๋ยวมันกินตานอกไปแล้ว เลี้ยงไว้ก่อนนะ อ่าได้แล้ว
เราเฟซเราลง
ไอ้คันนี้นะกิน
กันเป็นน้องกินนะ
มันอยู่ที่คนแล้วอะ
เออได้ ทำบ้านไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ปันนั่นนี่คนทำบาปไม่ขึ้น เฮ้ยตาเบ็ดเลย
ลุยลุย
โอเค
อืมจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวล่างก่อน
ได้ไหม
ก็ได้ครับ
เดินมาเกรงสามเท่านั้น
มีเกงไงเราเล่นน้ำ โอ้ย
ที่ไป
ไม่ต้องไม่ต้องอึ๊บแม่กลับมาเก็บเก็บ
นั่นนั่นนะบอกได้
ฮะ
เล็งเล็ง
อ่าไม่
ฮะ
อ่าไม่ ไม่มา
ไม่เวลานี้เอง ก็สมมุติเจ้า
เฮ้ยไอ้นี่ได้ไปดิ
แต่ที่ดำๆอยู่เดี๋ยวนี้ เออแล้วมันเนาะ ไม่ถูกใจ บาทนี่ด้วย ร่วมบกกันเนี่ย
รุ่นรุ่นนี้นะ ไม่ต่อได้ที่ อึ๊บ
ล็อกได้
อึ๊บ อันนี้ไม่เยอะ ลดไปตัวหนึ่ง
กุ้งมังไงเห็นก็ดักกุ้งได้
อ๋อ
ได้สวย
นี่ครับ
อืม เดี๋ยวรอดูอีกสี่ลูก ไม่รู้ว่าคนรักหรือยัง
เซ่เซ่ลูกนู เต็มขวดไป น้ำ ยัง ยังน้ำเลย เมียเร่งถึงแต่สาวนี้นะถูกน้อยนะ
ถึงบ้านแล้ว ชมผลงานครับ ก็จะได้ เยอะไหม
อืมได้แล้ว
ใช้ลำนะครับ ลำเหนือ
สามชั่วโมง
ขวดน้ำเปล่า ที่ทิ้งแล้ว ปลาสวยๆ